สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ มาค่ะ เรามาจัดเตรียมอาหารไว้ใส่บาตรตามปกติของเรา มานี่ก็หุงข้าวค่ะ ค้างหม้อข้าวไว้ มื้อนี้มณีจะทำผัดพริกแกงหมูสามชั้นใส่หน่อไม้ดองค่ะ วันนี้ก็ต้มหน่อไม้ดองไว้แล้วล่ะค่ะ เมื่อวานต้มน้ำเกลือไว้แล้ว หมูเราก็มาล้างน้ำเกลือ ล้างหน่อไม้ไว้ เราก็ละเด็ดใบกะเพราค่ะ แช่น้ำเกลือไว้ค่ะ เราก็เตรียมวัตถุดิบของเรามีประมาณนี้ค่ะ มีพริกแกง มีพริกกระเทียม มีหน่อไม้ค่ะ ใบมะกรูด ใบกะเพราค่ะ วันนี้ก็ค้างตั้งกระทะผัดพริกแกงก่อนค่ะ ผัดพริกแกงให้หอมก็ใส่พริกกระเทียม ใส่หมูสามชั้นลงไปค่ะ ผัด แล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ แล้วก็ผัดให้เนื้อหมูของเราพอตึงๆค่ะ เราก็มาปรุงรสค่ะ ใส่น้ำมันหอยไปอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ก็ปรุงรสตามใจชอบนะคะ ผู้ใดมักรสจัดรสเค็มรสหวานก็ปรุงตามปริมาณวัตถุดิบของเรามีนะคะ ก็ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่ซอสฝาเขียวลงไปค่ะ เราก็ผัด แล้วก็ใส่หน่อไม้ดองลงไปค่ะ ใส่หน่อไม้ดองลงไป เราก็ผัดหน่อไม้ให้เข้ากับเนื้อหมูค่ะ บัดนี้ก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ แล้วเราก็จะค้างหม้อไว้สักพักหนึ่งค่ะ แล้วก็เราก็มาตกปรุงรสดีหนึ่งช้อน น้ำตาลหนึ่งช้อนค่ะ ค้างหม้อไว้สักพักหนึ่งนะคะ เราก็มาเตรียมนมขนมไว้ใส่บาตรนะคะ แล้วเรามาเบิ่งหม้อเราว่าสุกดีได้ที่แล้ว บัดนี้ก็จะเติมใบกะเพราลงไปค่ะ เติมใบกะเพรา บัดนี้ก็จะเติมน้ำปลากับพริกไทยป่นค่ะ เป็นอันเสร็จนะคะ ผัดพริกแกงหมูสามชั้น หน่อไม้ดองของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปจัดเตรียมกับข้าวไว้ใส่บาตรนะคะ หน่อไม้นี่มณีล้างอย่างดีเลยล่ะค่ะ ต้มน้ำเกลือล้างอย่างดี ทำความสะอาดอย่างดีเลยล่ะค่ะ รู้อยู่ว่าหลวงปู่เลาท้องผูก มณีก็เฮ็ดให้สะอาดล่ะค่ะ ข้าวของเราสุกพอดีค่ะ เราก็ไปจัดเตรียมอาหารไว้ใส่บาตรนะคะ ไปกินข้าวนำกันนะคะ สายๆค่ะ
มาค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะ ผัดหน่อไม้ ใส่หมูสามชั้นนะคะ ไข่ต้ม กินข้าวนำกันค่ะ เมื่อคืนลมแฮงแฮงค่ะ ตอนนี้ก็ยังลมอยู่ ลมตีหน้าต่าง แม้มันเป็นบ้านไม้เนาะค่ะเนาะ ตีหน้าต่างตีผนังเรือนตึมๆอยู่ค่ะ นอนก็บ่หลับเมื่อคืน ผัดหน่อไม้ค่ะ ผัด ผัดหน่อไม้ดองใส่หมูสามชั้น ล้างต้มอย่างดีล่ะค่ะ ล้างน้ำเกลือแล้วก็เอาไปต้ม ล้างออกอย่างดีล่ะค่ะ บ่ บ่มีอั่นน้ำเค็มน้ำเปรี้ยว อ๋อ หน่อไม้ตั้งแต่หมู่อยู่ร้อยเอ็ดส่งมาให้พู้นล่ะค่ะ ถ้าบ่เฮ็ดก็เสียดายเนาะค่ะเนาะ เสียดายของ อากาศก็บ่หนาวปานใดดอกค่ะ แต่ว่าลม ลมแรง ไผได้หยังกินงายน้อมื้อนี้ อาจจะมีจัดทริปเที่ยวไหว้พระเนาะค่ะเนาะ อืม จัดทัวร์เนาะ บ้านเราเนาะ จัดทัวร์ไหว้พระนะ อยู่กรุงเทพมีอยู่ค่ะ มีหมู่แม่ค้าเพิ่นจัดทริปเที่ยว ไปกับรุ่นใหญ่ใหญ่ม่วนค่ะ บ่แพงนำ
ค่ะ กินเบิดเกลี้ยงเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มณีนำนะคะเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ